วันนี้จะแกงเขียวหวานนะคะอันนี้มะเขือจากสวนแล้วนะ นี่มะเขือจากสวนนะคะทำคลิปก่อนแล้วก็ แกงไก่นะคะใส่ แกงเขียวหวานไก่ นะคะวันนี้แกงเขียวหวานไก่ อ่ะถือให้หน่อย เรามีพริกแกงเขียวหวานด้วยเราอยากกินนานแล้วแต่เราไม่มี น้ำกะทิเราซื้อกะทิกล่องมาไว้ด้วย โซนนี้หากะทิสดยากนะจะแกงเขียวหวานนะคะ นี่จะแกงเขียวหวานไก่ หม้อ
ไปทำงานก่อนเด้อ
จ้า อันดับแรกเราจะใส่กะทิก่อนนะคะมาใกล้ๆเราจะใส่กะทิก่อนนะคะ เพื่อทำพริกแกง เราใส่หัวกะทิไปก่อน แล้วก็ พริกแกงเขียวหวานนะคะอันนี้ซื้อมาจากตลาดบ้านม่วงนะคะเพิ่งเห็นว่าตลาดบ้านม่วงมีพริกแกงเขียวหวาน ขาย มาตรงนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ คั่วพริกแกงหอมหอมแล้ว พริกแกงเขียวหวานหอมแล้วเราจะไม่ใส่พริกแกงเยอะเนาะนะคะ หอมพริกแกงเขียวหวานแล้วนะคะ ใส่น้ำกะทิใหม่ คั่วพริกแกงกับน้ำกะทิก่อน แล้วเราก็จะใส่ โอ้เนื้อเยอะไปหรือเปล่า ของมันใหญ่ นี่เห็นไหมสีสดใส สดสัน นะคะ แกงเขียวหวานน้ำยาแกงเขียวหวานนะคะกินขนมจีนได้เนาะนะคะอันนี้พี่หนึ่งชอบมาก นี่นะคะคั่วแกง นะคะเราจะใส่กะทิเพิ่มอีก แล้วจะถึงจะใส่ผัก เราก็ใส่หางกะทิต่อ นี่นะคะมาดูใกล้ๆนี่นะคะ สุกแล้ว นะคะเนื้อไก่เริ่มเข้าท่าแล้วนะคะแล้วก็ใส่ หางกะทิเพิ่มน้ำนะคะเพื่อจะใส่ผักนี่ คลุกคลิกคลุกคลิก คลุกคลิกคลุกคลิก ใส่ชูรส แล้วก็ปรุงด้วยรสเอ้ารสดีโอ้โหกินเยอะมากกินอร่อยมากใส่รสดีหมดละ รสดีแล้วก็ใส่น้ำปลาสักนิดปรุงรสให้แซ่บเนาะนะคะ นี่นะคะ นี่โอ้โหสุดยอด สุดยอดอลังการ ล้างไว้ก่อนแล้วเราก็ มาใส่มะเขือปิดฝาไว้ มะเขือเราแช่ ได้แล้ว แกงเขียวหวานนะจ๊ะ นี่นะคะแล้วก็จะปิดฝาไว้นะคะให้มะเขือสุกนะคะแกงเขียวหวานนี่นะคะ เริ่มเขียวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่หางกะทิอีกหน่อยนึง ชิมก่อน แซ่บมาก โอ้โหวันนี้แกงเขียวหวานอร่อยนะคะ ตัดน้ำตาลนิดนึงให้มันหวานๆ กินกับขนมจีนเนาะ ไปซื้อขนมจีนสักหน่อย ซื้อขนมจีนสักนิดนึง
ก็เส้นอยู่ในนั้นไง
นะ
เส้นขนมจีนอยู่ในนั้นไง
ของนิสาครับไม่ได้ลวก นี่ ดู นะคะแกงเขียวหวานเนาะเดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้มะเขือมันสุกนะคะนี่นะคะคุกคิก นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตอนท้ายนะคะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ เมื่อกี้ใส่น้ำตาลไปหน่อย อร่อย นี่นะคะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดแกงเขียวหวาน ฮะ แกงเขียวหวานเล่า นะคะ นี่นะคะ แกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานมะเขือใส่ ไก่ สุกแล้ว สุกแล้ว